กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล ชุมชนท้องถิ่นรวมพลัง ออมบุญวันละบาท สรรสร้างสวัสดิการชุมชน กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตั้งอยู่เลขที่ สามห้าสองทับสาม หมู่ที่สี่ บ้านยางอ้อย ถนนลำปางเชียงใหม่ ตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดลำปาง สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน และเทศบาลตำบลเวียงตาล ตลอดจนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล บ้านยางอ้อย และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล บ้านห้วยเลียง โดยการดำเนินงานของกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล ภายใต้แนวคิด คุณภาพแห่งชีวิต ปฏิทินแห่งความหวัง จากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน ตามหลักการ ประชาชนออมหนึ่งส่วน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งส่วน และรัฐบาลหนึ่งส่วน ในช่วงแรก กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล มีสมาชิกเริ่มแรกในการก่อตั้ง จาก ห้า หมู่บ้าน จำนวน สองร้อยสามสิบหก คน และได้ประสบปัญหาในการบริหารจัดการที่ไม่เป็นระบบ ทำให้ลูกสมาชิกขาดความเชื่อมั่นในการดำเนินงาน และได้แจ้งความประสงค์ลาออก ขอยกเลิกการเป็นสมาชิกกองทุน กองทุนจึงประสบปัญหาสภาพคล่องทางด้านการเงิน ด้วยจิตอันเป็นสาธารณะของคณะกรรมการกองทุน ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ จึงนำปัญหาที่เกิดขึ้นเข้าปรึกษาคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเวียงตาล ประกอบกับนโยบายของคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเวียงตาล ที่มุ่งเน้นให้ประชาชนได้รับสวัสดิการที่เหมาะสม ทั่วถึงและเพียงพอ จึงได้ร่วมกับคณะกรรมการกองทุนในการแก้ไขปัญหา โดยการวางรากฐานการบริหารกองทุน กำหนดทิศทาง การดำเนินงานบริหารจัดการ โดยการกำหนดโครงสร้าง และคัดเลือกคณะกรรมการให้เป็นรูปธรรม กำหนดรูปแบบของระเบียบข้อบังคับในการดำเนินงาน พร้อมทั้งจัดสรรงบประมาณอุดหนุน และสนับสนุนบุคลากรของเทศบาล ในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดทำระบบบัญชีกองทุน มีความถูกต้องโปร่งใส น่าเชื่อถือ ตรวจสอบได้ เพื่อให้ประชาชนเกิดการยอมรับ และสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบการบริหารจัดการกองทุน อีกทั้งยังส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ร่วมรับผิดชอบ ปัจจุบันกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล สามารถขยายเครือข่าย สวัสดิการชุมชนไปยังประชาชนในพื้นที่ตำบลเวียงตาล ครอบคลุมทุกกลุ่มช่วงวัยได้อย่างต่อเนื่อง มียอดเงินหมุนเวียนในการดำเนินงานจำนวน ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ยี่สิบสาม สตางค์ และมีจำนวนสมาชิกครอบคลุมทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้าน ในเขตตำบลเวียงตาลจำนวน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน จากประชากรทั้งหมด แปดพันห้าร้อยห้า คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสองจุดแปดสอง กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล ถือเป็นกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล ในการนำประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ โดยมีเทศบาลตำบลเวียงตาล เป็นองค์กรที่ให้การสนับสนุน เพื่อส่งเสริมให้กองทุนความเข้มแข็ง มั่นคง และยั่งยืน ภายใต้วิสัยทัศน์ เวียงตาลอยู่ดีมีสุข เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ตำบลเวียงตาล มีอาชีพเกษตรกรรม รับจ้าง ค้าขาย ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ค่อนข้างยากจน เมื่อมีความเจ็บป่วยหรือเสียชีวิต จึงเป็นภาระค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถจัดการได้ ก่อให้เกิดปัญหาหนี้สินครัวเรือนขึ้น กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล จึงได้จัดสวัสดิการแบบครบวงจรชีวิต ภายใต้ระเบียบข้อบังคับของกองทุน เมื่อสมาชิกกองทุนเข้าเป็นสมาชิกครบ หก เดือนขึ้นไป จะได้รับการจัดสวัสดิการ สิบเจ็ด ประเภทได้แก่ การคลอดบุตร การเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล คืนละ สองร้อย บาท ไม่เกิน ห้า คืนต่อปี การบรรพชาหรืออุปสมบท การเกณฑ์ทหาร การมอบทุนการศึกษาในแต่ละระดับชั้น ค่าโปลงศพ สวัสดิการค่าใช้จ่ายงานศพ มอบเงินขวัญถุงการเป็นสมาชิกมากกว่า สิบ ปี สวัสดิการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส สวัสดิการผู้สูงอายุในการออกเยี่ยมประจำปี มอบเงินขวัญถุงแต่งงาน การจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพ สวัสดิการผู้ทุพพลภาพ สวัสดิการเพื่อพัฒนาอาชีพ สวัสดิการประเพณีวัฒนธรรม สวัสดิการสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ สวัสดิการพัฒนาที่อยู่อาศัยบ้านพอเพียง และมีข้อห้ามของกองทุนคือ ห้ามมิให้จ่ายเงินเพื่อการกู้ยืม ห้ามมิให้จ่ายเงินสมทบคืนให้แก่สมาชิก ภายใต้วิสัยทัศน์ เวียงตาลอยู่ดีมีสุข ของกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล ได้เล็งเห็นความสำคัญของกลุ่มผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลเวียงตาล จำนวนประชากรในพื้นที่จำนวน แปดพันห้าร้อยห้า คน และมีสัดส่วนผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดหนึ่งหก และเป็นสมาชิกกองทุน กลุ่มผู้สูงอายุจำนวน เก้าร้อยหกสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดเจ็ดสอง ซึ่งผู้สูงอายุส่วนใหญ่อยู่บ้านตามลำพัง เพื่อแก้ไขปัญหาสังคมสูงวัยที่จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นในทุกๆปี กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล จึงมุ่งเน้นให้กลุ่มผู้สูงอายุได้รับสวัสดิการที่เหมาะสม เพียงพอและทั่วถึง จึงประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ได้แก่ เทศบาลตำบลเวียงตาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในพื้นที่ และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปาง โดยจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การจัดกิจกรรมออกเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นสมาชิกของกองทุน แบ่งออกเป็นสองกลุ่มได้แก่ กลุ่มผู้สูงอายุที่มีสุขภาพแข็งแรง และกลุ่มผู้สูงอายุที่มีภาวะติดบ้าน ติดเตียง เป็นผู้พิการ ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ แปดสิบ ปีขึ้นไป โดยจะเรียนเชิญนำผู้สูงอายุที่มีสุขภาพแข็งแรง เข้าร่วมกิจกรรม รดน้ำดำหัว และมอบสวัสดิการผู้สูงอายุ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ณ สถานที่จัดกิจกรรมของแต่ละหมู่บ้าน โดยจะจัดขึ้นเป็นประจำในทุกปี ทั้งนี้มีจำนวนผู้สูงอายุที่เข้าร่วมในกิจกรรมดังกล่าวมาแล้ว จำนวน ห้าร้อยห้า คน คิดเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ซึ่งในแต่ละปีมีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นในทุกปี นอกจากนั้นยังส่งเสริมให้ผู้สูงอายุในกลุ่มดังกล่าว เข้าร่วมกิจกรรมสันทนาการของศูนย์ปัจฉิมวัยตำบลเวียงตาล ในรูปแบบของโรงเรียนผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีการพบปะ ทำกิจกรรมร่วมกัน อันจะเป็นการผ่อนคลาย และสร้างความสนุกสนานในกลุ่มวัยเดียวกัน ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่มีภาวะเป็นผู้ป่วยติดบ้าน ติดเตียง เป็นผู้พิการ คณะกรรมการกองทุนร่วมกับผู้บริหารของเทศบาลตำบลเวียงตาล พนักงานเทศบาล และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน จะออกเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจแก่ผู้สูงอายุในกลุ่มดังกล่าวที่บ้าน เพื่อมอบสวัสดิการและตรวจสุขภาพเบื้องต้น เช่น การวัดระดับความดันของโลหิต เจาะเลือดเพื่อตรวจระดับน้ำตาลให้แก่ผู้สูงอายุ หากพบความผิดปกติ จะดำเนินการประสานไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในพื้นที่ เพื่อดำเนินการให้ความช่วยเหลือต่อไป สอง การออกเยี่ยมผู้สูงอายุตามสิทธิสวัสดิการเยี่ยมไข้ เนื่องจากการเจ็บป่วย หรือประสบอุบัติเหตุ หลังจากที่ต้องเข้าการรักษาอยู่ในโรงพยาบาล ตามคำวินิจฉัยของแพทย์ โดยให้ได้รับค่าเยี่ยมไข้คนละ สองร้อย บาทต่อคืน สูงสุดไม่เกินจำนวน ห้า คืนต่อปี และได้รับกระเช้าชุดเยี่ยมจำนวนหนึ่งชุด เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้สูงอายุ การจัดกิจกรรมสวัสดิการส่งเสริมสุขภาพ โดยจัดทำโครงการกิจกรรมอบรมให้ความรู้แก่สมาชิกกองทุน ผู้สูงอายุในการดูแลรักษาด้านสุขภาพ จัดทำลูกประคบสมุนไพร และจัดทำโครงการสุขภาพจิตดีชีวีมีสุข เพื่อให้กลุ่มผู้สูงอายุได้ผ่อนคลาย ลดความเครียด การนำเอาหลักธรรมะมาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้เป็นสุข สี่ การจัดสวัสดิการสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ของกลุ่มพืชพลังเวียงตาลพัฒนา ในการจัดรถบริการรับส่งผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลเวียงตาล ที่ต้องพบแพทย์ตามนัด การตรวจสุขภาพ และรับยารักษาโรคประจำตัว การเข้ารับการรักษาณสถานพยาบาล ห้า การมอบสิทธิสวัสดิการค่าโปลงศพ และสวัสดิการค่าจัดการงานศพ ให้แก่ทางญาติของสมาชิกผู้สูงอายุที่ได้เสียชีวิต แบ่งออกตามช่วงระยะเวลาการเป็นสมาชิกกองทุน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพ และมอบเป็นมรดกให้แก่ลูกหลาน จุดเด่น กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล เล็งเห็นถึงความสำคัญของกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งถือเป็นกลุ่มพืชพลัง ซึ่งเป็นกระบวนการในการสร้างโอกาสทางด้านสุขภาพ การมีส่วนร่วม และด้านความมั่นคง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ให้อยู่ดีมีสุข ทั้งด้านสุขภาพกาย จิตใจ และสังคม มีส่วนร่วมในสังคมได้ในมิติต่างๆ ร่างกายและจิตใจไม่ล่วงโรยไปตามกาลเวลา สามารถนำความรู้ประสบการณ์ต่างๆ มาเป็นคำแนะนำสั่งสอนให้กับคนรุ่นหลัง สร้างนวัตกรรมวิถีชุมชนแบบอย่างที่ดี อันจะเป็นพลังในการสร้างสรรค์สังคม ตลอดจนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม ในฐานะทรัพยากรที่มีคุณค่า กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล เป็นกลไกที่มีการจัดสวัสดิการต่างๆ เพื่อดูแลและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ผู้สูงอายุ สร้างความเข้มแข็งให้กับสังคม แบบเอื้ออาทร มีการพึ่งพากันของคนทุกช่วงวัย ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี มีความสุข มีความยั่งยืน ภายใต้แนวคิด การฮอมบุญ ออมทุน คนเวียงตาลดูแลกัน ผลของการแก้ไขปัญหา กลุ่มผู้สูงวัยในพื้นที่ตำบลเวียงตาล ทั้งที่เป็นสมาชิกกองทุน และไม่ได้เป็นสมาชิกกองทุน จะได้รับการดูแลเอาใจใส่ในการมอบสวัสดิการ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีจากกองทุน และหน่วยงานท้องถิ่น ที่มีกระบวนการส่งเสริมสุขภาพ การมีส่วนร่วม และความมั่นคงในระดับคุณภาพชีวิต ให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุ เพื่อให้มีสุขภาวะที่ดี และดูแลในยามเจ็บป่วย การมอบสิทธิสวัสดิการค่าปลงศพ สวัสดิการค่าจัดงานศพให้แก่ทางญาติ ถือเป็นมรดกให้แก่ลูกหลานต่อไป ความยั่งยืน กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล จึงถือเป็นกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล โดยการนำประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ และมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นผู้ให้การสนับสนุน เพื่อส่งเสริมให้กองทุนมีความเข้มแข็ง มั่นคง และยั่งยืน ภายใต้วิสัยทัศน์ เวียงตาลอยู่ดีมีสุข เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนในพื้นที่ มีหลักประกันในชีวิตเกี่ยวกับสวัสดิการในด้านต่างๆ ทุกช่วงวัย ตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งเสียชีวิต ผลต่อชีวิต ประชาชนในพื้นที่ตำบลเวียงตาลในทุกช่วงวัย มีคุณภาพชีวิตที่ดี สร้างความมั่นคงให้แก่ชุมชน สร้างรากฐาน ลดความเหลื่อมล้ำและฟื้นฟูทุนทางสังคม โดยยึดหลักการบริหารจัดการที่ดี การดูแลและพึ่งพาตนเอง การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้สูงอายุ ถือเป็นกลุ่มพืชพลังที่สรรสร้างพลังพิเศษให้กับคนรุ่นหลัง จึงเป็นที่สนใจของกลุ่มผู้สูงอายุที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิก กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล ที่มีการจัดสวัสดิการแบบครบวงจร เป็นระบบสวัสดิการชุมชนที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ มีกติการ่วมกันของชุมชน ยึดหลักความพอประมาณ ความมีเหตุ มีผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล จึงมีความก้าวหน้า เติบโตอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของสังคม สร้างให้เป็นมรดกของชุมชนท้องถิ่นจากรุ่นสู่รุ่น ให้อย่างมีคุณค่า และรับอย่างมีศักดิ์ศรี